นะครับ เป็นปูเนื้อครับวันนี้
กุ้งเป็นๆในบ่อก็มี
อันนี้ร้านป้าเล็กอาหารทะเล
กุ้งเป็นๆก็มีนะจ๊ะเจอไหมคะ
หอยเขาตัวเบ้อเร่อเลยครับ
สามร้อย
นะฮะหอยตัวใหญ่มาก
เป็นในบ่อเลย
เคยเห็นเขาบอกมันมีหมูตัวเล็กๆขายมีเหรอครับยังมีอยู่ป่ะ
อ๋อต้องมีช่วงเช้าค่ะ
ตอนเช้าๆเหรอ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคุณ
นี่ครับโลสองแปด สองร้อยเองถูกมากเลย
ไอ้ตอนเนี้ยไซส์จัมโบ้เลยสองเจ็ดสองแปดเอาไปสองเจ็ดตัวใหญ่ เนี่ย
นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังในโซเชียลอีกร้านนึงครับ แฟนเพจก็มีเป็นแสนเหมือนกันนะ เจ๊หนูตลาดลาวบางปะกง สวัสดีครับ อยู่กับช่องเทสแสดงแล้วนะครับวันนี้เรามานี่ครับตลาดลาวบางปะกงครับผม เป็นตลาดที่ว่ามีว่าของถูกมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นยังไงขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันไปครับ ครับตลาดลาวบางปะกงครับผม นี่ครับ เฮียเป็ดเจ้าเก่าปูทะเล ปูเนื้อปูขออนุญาตนะครับ นะครับ เป็นปูเนื้อครับวันนี้ ตลาดน่าสนใจครับ ข้างหน้าก็เป็นพวกขายขนมขายน้ำขายอะไรพวกนี้ฮะ น้ำปั่น นะครับ ตลาดก็ ก็ไม่ใหญ่มากนะ มีอาหารทะเลแห้งก็มีนะ ผมมาผิดเวลาไม่แน่ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ ดีมากลางวันนะไม่แน่ใจว่าเขาเปิดตอนไหน เห็นว่าเปิดทั้งวัน นะปูแป้นโลร้อยสี่สิบ เนี่ยหอยครับ นี่ครับ
จ้ากุ้งเป็นๆก็มี
ขออนุญาตนะครับนี่ฮะ
กุ้งเป็นๆในบ่อก็มีนะ
อันนี้ร้านป้าเล็กอาหารทะเล
กุ้งเป็นๆก็มีนะจ๊ะในบ่อ ชมได้เลย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวไปดู ครับ หอยเขาตัวเบ้อเร่อเลยครับ นะฮะหอยตัวใหญ่มาก โลร้อยเจ็ดสิบเองครับ
เป็นๆก็มีนะจ๊ะ เป็นๆในบ่อเลย
เคยเห็นเขาบอกมันมีหมูตัวเล็กๆขายมีเหรอครับยังมีอยู่ป่ะ
อ๋อต้องมีช่วงเช้าค่ะ
ตอนเช้าๆเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องมีพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคุณ
ตัวละแพงนะตัวละประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ห้าหกร้อย
ห้าหกร้อย
จ้า
พอดูเคยเจอมันเด้งมาในเฟซไงก็เอ้ยเออนั่นเลยลองมาดู อ๋อขายเฉพาะตอนเช้า
ใช่ค่ะ
ตลาดปกติขายตอนไหนครับ
ประมาณตีห้าเขาก็เปิดแล้วตีสี่ตีสี่ตีสี่เขาเปิดแล้วค่ะ
ตีห้าเปิดตีห้าใช่ไหม พอดีผมเที่ยวชลบุรีกลับมาไงก็เลยผ่านมาลองลองแวะเข้ามาดูเฉยไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมง ขอบคุณนะครับ นี่ครับร้านป้าเล็กครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเป็นครับ โลสองหกครับอันนี้ ขออนุญาตนะ นี่ครับเห็นไม่รู้เห็นป่ะนะ เขาเรียนเป่าอยู่เนี่ย นี่ครับโลสองแปด รับคนละครึ่ง นะฮะ อันนี้สองห้า มีบ่อพักฮะปั๊มตัวเบลอเลย ของทะเลของกุ้งแม่น้ำเนี่ยเยอะเหมือนกันนะตลาดนี้ นี่ครับ อันนี้ร้าน ที เค บางปะกงซีฟู้ด มีตลาดติดกันนะครับ
ถามได้นะกุ้งเป็นตัวใหญ่เลยสองร้อยสองร้อย
อ๋อโลสองร้อย
หัวไข่สวยเลยสองร้อย
ครับ นะครับเป็นไปแล้วครับสองร้อยสองร้อยเองถูกมากเลย
สองร้อยหัวไข่ไข่ แล้วตอนนี้ไซส์จัมโบ้เลยสองเจ็ดสองแปดเอาไปสองเจ็ดตัวใหญ่ เนี่ย สวยสองร้อยเจ็ดสิบ
ร้าน ที เค บางปะกงซีฟู้ดครับผม
สวย
อยู่อยู่ท้ายตลาดเลยร้านนี้
โอเคสวยเลย
ขอบคุณครับ
จ้า
กุ้งเป็นๆสดๆครับ นะครับ นี่ร้อยสี่ห้า หมึกไข่ตัวเล็ก ที เค ซีฟู้ด หอยหวาน โทษครับ นี่ครับ ร้านเจ๊หนูปลานิลบางปะกง ขออนุญาตนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังในโซเชียลอีกร้านนึงครับ แฟนเพจก็มีเป็นแสนเหมือนกันนะ ของก็ไม่แพงปลาหมึก โลเจ็ดสิบ นี่ครับ ร้านนี้บอกของถูกครับ เนี่ยสองโลสามร้อย สองโลห้าร้อยสองโลสามร้อยเป็นๆครับ นะ อันนี้สองโลสามร้อย นี่ครับ เจ๊หนูบางปะกง เจ๊หนูตลาดลาวบางปะกง ครับ ร้านสมศักดิ์ ตลาดนี้กุ้งแม่น้ำเยอะมากเลยครับ นะ ขออนุญาตนะครับ ครับสมศักดิ์กุ้งแม่น้ำครับผม ร้านนี้ นะกุ้งไซส์ต่างๆเยอะครับนี่ครับมีหลายไซส์ให้เลือกครับเนี่ย ตลาดนี้เป็นตลาดที่กุ้งแม่น้ำเยอะจริงๆครับเนี่ย อาจจะเพราะใกล้บางปะกงบางปะกงเขามีบ่อกุ้งเลี้ยงกุ้งกำกำเยอะนะ เนี่ย เนื้อก็มีนะเนื้อก็ถูกสองร้อยกว่าบาท ขออนุญาตนะครับ ร้านเจ๊ติ๋มปลาโอแดดเดียวแต่ตอนนี้ไม่ได้ปลาโอแล้วเป็น ขายอาหารทะเลแล้วครับเนี่ย ตลาดนี้เป็นตลาดที่ของทะเลเยอะนะแล้วก็พวกกุ้งแม่น้ำเยอะ อาจจะอยู่ใกล้แหล่งแหล่งเพาะเลี้ยงกุ้งก็ได้นะ นะครับ ขออนุญาตครับ ครับกุ้งเป็นเป็นทุกร้านครับ ร้อยเก้าสิบครับราคาไม่แพง น้ำจิ้มก็มี นะฮะหอยปูกุ้งปลาหมึก มีหมดครับ ขอบคุณครับต้อง ขายไม่เป็น ต้องมาตอนเช้าใช่ไหม พอดีไม่รู้ว่าผมมาจากชลบุรีผ่านมาแถวนี้ก็เลย จะเข้ากรุงเทพก็เลยแวะเลยอะไรเงี้ย ปกติครับเริ่มขายตีห้าเมื่อกี้ใช่ไหมที่เจอป้าเนี่ยเขาบอกมาตีห้า เห็นในเฟซเจอที่อยากสนใจคือไอ้หมูตัวเล็กๆเขามีหมูตัวเล็กๆขายอ่ะเหมือนหมูหันอ่ะ เป็นหมูตัวย่ำๆแบบ เรียกอะไรหมูหันตัวเล็กอ่ะ เออเห็นลงในเฟซเด้งเด้งมาในเฟซอ่ะ
แต่เขาจะเก็บกันหมดแล้ว
ฮะ
เก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
แต่มีร้าน มาตรงนู้น
ปกติปกติอยู่นู้นเหรอแต่เขาเก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วจ้ะต้องมาแต่เช้า
อืมมาตอนเช้า
ประมาณหกโมงอะไรเจ็ดโมง
อืม มาจากกรุงเทพตรงไหนต้องไม่ทันหรอ
จ้า
ขอบคุณนะครับ
จ้า
แล้วเรามาผิดเวลาไปนิดนึงครับเราช่วงนี้ตลาดวายนะ เนี่ยอาหารพื้นบ้านก็มีผักแปลกๆนะครับ มีผักกาดดองเองครับเนี่ย นะครับตลาดลาวบางปะกงครับผม เรามาตลาดวายไปนิดนึง เขาเปิดตั้งแต่เช้าเขาจะเปิดตั้งแต่ตีห้าครับผม ด้านในมีที่จอดรถสะดวกนะด้านนู้น ข้างในเข้ามาจอดรถได้ฮะ ขออนุญาตนะ นะครับหน้าตลาดลาวบางปะกงครับมะนาวถูกมากเลย สามโลห้าสิบ โลยี่สิบบาทเองครับ ซื้อข้าวสบายครับมันมะนาวพันไร้เมล็ดนะครับไร้เม็ด นะครับมะนาวสามโลห้าสิบบาท เป็นรถเล่มาขายหน้าหน้าตลาดนะครับ ขอบคุณครับ